โซ่และน้อง Bright ครับขอเชิญด้านหน้าเลย
น้องโซ่น้องไบ ร์ท เชิญค่ะ
สวัสดีครับ เห็นไหมฮะเออคือนี่คุณไล่น้องไอซ์เหรอฮะ
เปล่า
พี่เขาบอกพี่เขาบอกว่าขยับขยับ
เออไอไออย่ามาไออย่ามาอย่ามาอย่ามาอีกอย่ามาอีกอย่ามาอีก
ไม่ใช่ ไม่ใช่จะบอก จะบอกว่าขยับไปตรงกลางแต่ขอแทรกตรงนี้ได้ไหมคะ อ่า
คุณต้องการอะไรนะ
ต้องการจะบอกว่าต้องการจะบอกว่าชีวิตต้องการโซ่ทองคล้องใจและต้องการแสงสว่างมากๆเลยค่ะ กับที่เดิม
เอ่อ
พี่พี่ต้องการอะไรไหมคะ
พี่ต้องการน้ำแข็งมาดับไฟความร้อนแรงให้มันอยู่
อ่าโอเคเราคนละ target ตกลงกันได้เรียบร้อยบนเวทีแล้วนะคุยกับน้องๆดีกว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างมาร่วมงานกิจกรรมกับเมืองไทยประกันชีวิตน้องไบร์ทคือปกติแล้วเนี่ยตั้งแต่ในบ้านกิจกรรมของเมืองไทยเข้าไปให้พวกเราเล่นไปตลอด
ครับ อืม มือมือห่างๆมือห่าง
เอาเป็นคนมือไม้เยอะตลอดเลย ไม่กล้าจับเยอะอ่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ก็รู้สึกดีใจมากๆครับ แล้วก็ เป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะฮะได้
อืม พูดใต้ก็ได้นะพูดใต้ก็ได้
ผมพูดไม่ถนัดครับ
เป็นคนใต้
ก็ได้มาได้มาเจอแฟนคลับทุกๆคนก็คิดถึงก็ รู้สึกดีใจมากๆครับ
อ่าน้องโซ่ล่ะน้องโซ่
อื ม อ่ะมา
เดี๋ยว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 โซ่ยังไม่ได้พูดเลยค่ะ โซ่จับไมค์เฉยๆพัตโตะจับไมค์บ้างสิอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยื่นยื่นไมค์ให้อ่ะพัตโตะ น้องโซ่เชิญค่ะ
ครับ
ถ้าไม่เห็นว่ามันจะปล่อยแล้วนะเนี่ย
น้องโซ่เชิญค่ะ
อ่ะน้องโซ่เอาเลยลูก
ครับก็ตื่นเต้นมากครับที่มาวันนี้แล้วก็ดีใจครับที่เจอทุกๆคน
อืม
ไม่ได้เจอกันมาเป็นอาทิตย์ครับ
บ้าพี่ก็เขินสิพูดอย่างนี้
เขาใช้คำว่าทุกคน
อ๋อเอาทุกคน
แล้วก็ขอบคุณครับผู้ใหญ่ครับใจดีที่มอบโอกาสดีให้กับพวกเราครับ
นะมอบนะ
ชอบสำเนียงจังเลย
มอบโอกาสดีๆให้กับพวกเรา
คนบ้านใกล้กัน
บ้านใกล้กันคุณไปบ้านใกล้เขาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เออ ไปที่เท่าไหร่นะหนึ่งทับเก้าอะไรตรงนั้น
หนึ่งทับแปดหนึ่งทับแปด
หนึ่งทับแปดหนึ่งทับแปดอ่ะน้องไอซ์บ้างดีกว่านะครับวันนี้มาเห็น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เชิญแฟนๆเยอะเลยมาเชียร์เราหายเหนื่อยไหมวันนี้
หายเหนื่อยค่ะ
นี่ ที่สำคัญคุณพัตโตะน้องไอซ์เพิ่งถ่าย เอ็ม วี ไปด้วย
อ๋อจริงด้วยเขา
ฝากอัลบั้มเพื่อนๆกับเราหน่อยดีกว่า
ก็อยากจะฝากนะคะอัลบั้มจริงๆแล้วก็เป็นของพวกเราทั้ง
อืม
สิบสอง คนเลยนะคะ ชื่อว่า
ค่ะ
ครับ
อัลบั้ม True เอ เอฟ เก้าเกินคาดค่ะ ก็สำหรับซิงเกิลของไอก็ถูกปล่อยไปแล้ว ความจริงทั้ง สาม คนก็ปล่อยไปแล้วเหมือนกันเนาะของไอชื่อเพลงว่าหลอมละลายค่ะ
ได้ฟัง
ก็อยากจะให้เข้าไปฟังกันมี สอง ช่องทางก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นะคะ แล้วก็สำหรับถ้าใครอยากจะโหลดเนี่ย เราใช้มือถือระบบ True Move เนี่ย ก็กด สอง สี่ ตัว แล้วโทรออกบอกชื่อ
อืม
อืม
เพลงก็จะได้รับเพลงนั้นไปเลย
อ่า
สองสี่ตัวโทรออกบอกชื่อเพลงโอเค
แล้วก็เอ็มวีที่เพิ่งถ่ายไปของไอซ์นะคะ
ครับ
ก็คือจะออกปลายเดือนนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ใช่ค่ะติดตาม premiere ได้ที่รายการสยามเด็กเล่นทาง True Music True Vision ช่อง แปดสิบเอ็ด นะคะ ดูเสร็จแล้วดู
ครับ
Small Talk ต่อด้วยตอนหนึ่งทุ่มขอบคุณค่ะ
รายการเธอฮะ รายการเธอเอง
นี่คือของน้องไอซ์ไบร์ทเพิ่งถ่ายไปใช่ไหมคะ
ครับ อืมไปเดี๋ยวเพิ่งถ่ายไป
เอ็ม วี ใช่ไหมจะออกเมื่อไหร่คะ
ใช่ครับ อันนี้ยังไม่ทราบครับแต่ว่าน่าจะเร็วๆนี้นะครับก็
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
รอติดตามชมกันนะฮะ
ค่ะ
ใช่เพราะทุกความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิงติดตามได้ทางรายการ Nine Entertain ดูก่อนรู้ก่อนที่นี่ที่เดียวเช่นกัน
เออคุณคะคุณซื้อสปอนเซอร์บนเวทีนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ฮะ ไม่ต่างจากคุณนุ่นเลย
น้องโซ่
น้องโซ่
เอ็ม วี ถ่ายเมื่อไหร่
อ๋อ ยังไม่รู้เลยครับ
ค่ะ
พี่พี่เขายังไม่บอกเลยครับ
รอพี่ๆเขาเห็นว่าขาดนางเอก เอ็ม วี
ใช่ครับ ก็จะรอพี่เขาเป็นอยู่เลยครับ
ไม่รู้แหละน้องเขาพูดเล่นแต่ฉันคิดจริง เออ
โซ่ลงไว้นะลูกนี่คือพี่นำนุ่นเนี่ยแค่นี้ไม่ต้องอธิบายเอ็ม วีอะไรอีกแล้ว นะครับ
เฮ้ยมามาด้วยกันนะเออ
วันนี้ต้องบอกว่ายินดีมากๆนะครับที่ได้เห็นน้องๆทั้งสามคนมาอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ขอเสียงปรบมือเป็นดังๆเป็นกำลังใจดังๆให้กับน้องๆทั้งสามคนอีกครั้งหนึ่งก่อนดีกว่านะครับ
ใช่แล้วและลำดับต่อไปนะคะ
ครับผม
ขอเรียนเชิญอีกครั้งค่ะคุณปิติพัฒน์สารสินนะคะผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมความสัมพันธ์ลูกค้าบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนมอบของที่ระลึกให้กับน้องๆนะคะทั้งสามคนด้วยค่ะ ผู้บริหาร
นี่ครับ
ผู้บริหารใจดีสาวสวยของเรานะคะ นี่คืออะไร อ๋อไดไอซ์ ว่างๆเล่นอะไรกันอะเล่นด้วยสิ เปิดช่องไม่ได้เลยขอบคุณนะคะ
มอบช่อดอกไม้นะครับให้กับทั้งสามท่านเลยนะครับ
น้องไอซ์ได้ไปแล้วนะ นี่เดี๋ยวน้องๆทั้งสามคนก็จะไปงานต่อนะคะตามไปอีกไหมคะ น้องโซ่
ตามไปหมดเลยนะฮะ
น้องโซ่กับพี่บีนะคะ อ่าน้อง Bright กับไม้สวยๆอ่ะระวังไดไอซ์ลื่นระวังลื่นนะลูก อ่ะมานี่มานี่เดี๋ยวพี่ดูแลเอง น้อง Bright กับพี่บีนะคะ
ครับผมเดี๋ยวให้ทั้งสี่ท่านถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะครับเดี๋ยวรบกวนตรงป้าย
ถ่ายรูป
backdrop นิดหนึ่งนะครับ
ถ่ายตรงกลางเลยค่ะโอเค
พี่บีตรงกลางเลยนะครับ พี่บีกระโดดนะฮะหนึ่งสองสามแล้วพี่บีกระโดด
อ่ะเราเราสองคนช่วยออกไปจากเฟรมได้ค่ะ
ออกไปจากห้างเลยดีกว่าครับพี่
เออออกจากห้างเลยดีกว่านะคะ อ่ะแฟนคลับเราแป๊บนึงนะคะรู้ว่ามีกำลังใจมาให้
ร่วมด้วยช่วยกันชักภาพด้วยนะครับ
ใช่ค่ะวันนี้พี่ๆสื่อมวลชนมาเยอะมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐเดลินิวส์นะคะข่าวสดนะคะ
ครับ
สำนักข่าวไทยนายเอ็นก็ไม่มานะคะ
ครับผมอ่ะเชิญอีกท่านหนึ่งดีกว่านะครับขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับกับผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดนะครับคุณโกวิทสิริสมครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีอีกรอบนะคะ
ถ่ายรูปร่วมกันทั้งห้าท่านเลยนะครับ
เราเป็น ใช่เราเป็นลูกค้าเดอะมอลล์นะคะ
ถูกต้อง
จริงๆงานเดอะมอลล์เราก็รับได้นะคะยิ่งร่วมกับเมืองไทยยิ่งดีเลย
อุ้ยตัวอย่างพารากอนเดินบ่อยมากเหมือนบ้านเลยนะฮะเวลาปวดท้องไปเข้าที่นู่นด้วย
ใช่ <laughs> นี่แหละค่ะผู้บริหารใจดีของเราที่ทำให้เกิดกิจกรรมกิจกรรมมันเยอะในวันนี้
ถูกเยอะมาก
เยอะตั้งแต่กิจกรรมถึงพวกเรานะคะ
<laughs> โอเคขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับคุณโกวิทนะครับ
ขอบคุณผู้บริหารของเรานะคะ ทั้ง ใช่แล้วก็ทางพี่วีนะคะพี่พิพัฒน์นะคะสารสินด้วยนะคะและ
โอเค
และน้องๆสามคนจะยังอยู่กับเรา
ครับ
จนเราลาเวที
ถูกต้อง
จริงๆเราต้องส่งน้องๆเข้าไปแล้วนะ
ใช่
แต่เรากลัวคนกลับ
<laughs> คุณชอบโซ่ใช่ไหม
ค่ะจะต้องโซ่และไบเลยค่ะ
โซ่ระบายเลย
ขอขอเอาคลุกรวมกันแล้วใส่จานจานเดียวเลย
คนไม่ใช่ข้าวผัดกะเพรา
อ๋อโอเคค่ะ
เอออ่ะล่ะเป็นไงบ้างพี่น้ำนุ่นวันนี้
น่ะ วันนี้ happy มาก happy ไหมคะ มีความสุขนะคะแน่นอนนะคะเมืองไทย Smile Club ในนามของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตนะคะยังคงจะสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไปให้กับสมาชิกและทุกคนค่ะพัดต่อ
ถูกต้องและแน่นอนนะครับต้องติดตามกันให้ดีนะครับว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรต่อจากนี้อีกรับรองว่า happy และตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ได้แน่นอนนะครับ ดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เมืองไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือว่าจะโทรศัพท์ไปสอบถามที่ หนึ่งเจ็ดหกหก นะครับเมืองไทยสมายพร้อมต้อนรับความสุขใหม่ๆแน่นอนนะครับแต่วันนี้ทั้งสามคนหนักดอกไม้แล้วนะฮะเดี๋ยวให้ไปพักผ่อนก่อน
ค่ะ เราเราสองคนลาไปเลย
เราจะอยู่บนนี้ต่อไปจนห้างปิด
แล้วคุณคิดว่าจะมีใครดูไหม งั้นเราสองคนขอลาไปพร้อมน้องๆทั้งสามคนเลยนะ
โอเคครับ
นะวันนี้ขอให้ทุกท่านนะคะเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะขอบคุณผู้บริหารนะคะทุกๆท่านแล้วก็แฟนคลับทุกคนด้วยเอาขอเสียงมาหน่อยส่งท้ายแล้ว
และแน่นอนนะครับต้องขอบพระคุณเดอะมอลล์ด้วยนะครับรวมถึงบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดมหาชนด้วยนะครับขอบคุณมากครับลาทั้งสามท่านไปด้วยแล้วกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทุกวัน ความสุขมีให้แก่กัน แค่เพียงลองเข้ามา เติมสิ่งดีๆในใจของเรา ให้สังคมที่สดใส คนสิ่งดีๆเพื่อเมืองไทยเติมรอยยิ้มเติมความรักเติมความฝันให้แก่กัน